หินก้อนนี้อีกแล้วค่ะพี่ด้วยตะกน่พุช อพยพฟันนี้วปเลียก่อนหินก้อนนี้เคยแบบว่ามาผักก่อนหน้านี้แล้วก็ผักอีกเหมือนเดิมคลิปก mm ้อยเองคลิปก้อยเอง William not letting really kick the ball, he likes to holding Yeah? To, to carry the ball.